สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็จะมาดูไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นกันต่อนะคะ วันนี้จะเสนอคำว่า べきではない เป็นใช้กล่าวว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่สุไม่สมควรทำ pattern ของประโยคก็คือ verb ดิตามด้วย べきではない นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน そんなことをすべきではない。そんなことをすべきではない แปลว่า ไม่ควรทำเรื่องแบบนั้น คำว่า สุเบกิเดวะไนก็คือไม่ควรทำมาจากสุรุเนาะแต่ว่าอันนี้คือเขาใช้คำว่าสุเบกิไปเลยไม่ใช่สุรุเบกิคือใช้ได้ทั้งสุรุเบกิและก็สุเบกิ แต่ว่าส่วนใหญ่อะจะเห็นเขาใช้แต่คำว่าสุเบกิเดวะไน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ そんな高いものを買うすべきではない。そんな高いものを買うべきではない แปลว่า ไม่ควรซื้อของราคาแพงแบบนั้น ทาค่ายโมโนก็คือของราคาแพง คาอูก็เป็น verb ดิกที่แปลว่าซื้อ คาอูเบกิเดวานายก็คือไม่ควรซื้อ นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เราต้องมีตัวอย่างเยอะๆ คำว่าสุเบกิเดวานายเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสุเบกิเดวะอาริมาเซนก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำนี้私たちは遅く寝るべきではありません。私たちは遅く寝るべきではありません。แปลว่าพวกเราไม่ควรนอนดึก คำว่าโอโซคุเนรุก็คือนอนดึก ตามด้วยเบคิเดวะอาริมาเซนก็คือไม่ควรนอนดึก หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ยาคุโซคุโอยาบุรุ เบกิวะอาริมาเซน ยาคุโซคุโอยาบุรุเบกิเดวะอาริมาเซน แปลว่า ไม่ควร อ่า เขาเรียกอะไรไม่ผูไม่ควรผิดคำสัญญา ยาคุโซคุก็คือสัญญาเนาะ ยาบุรุก็คือเหมือนกับไม่รักษาสัญญา 約束を破るべきではありません。ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรอะไรนะ ไม่ควรผิดคำสัญญา ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ไม่ควรผิดคำสัญญา หรือ 過去を忘れるべきではありません。過去を忘れるべきではありませんก็คือ ไม่ควรลืมอดีต ไม่ควรลืมอดีต คำว่า 過去過去 แปลว่าอดีต ว่า過去を忘れるก็คือลืมอดีตนะคะ หรือ 人の迷惑になることをすべきではありません。人の迷惑になることをすべきではありません。แปลว่า
ไม่ควรเป็นคนน่ารำคาญ ไม่ควรเป็นคนน่ารำคาญ
ฮิโตโนะเมวะคุก็คือ ฮิโตโนะเมวะคุนินารุโคโตะก็
เป็นคนน่ารำคาญ
โอเค แต่วันนี้จะไทโกโอคาซึอง <laughs> ภาษาไทย เอาคำว่าอะไรดีอะไกลกับใกล้ 遠いです。近いです。遠いです。近いです。ไกล 遠いです。ใกล้ 近いです。ไกล ใกล้ ถ้าเป็นเสียงในห้าเสียงก็คือ ไกล ไก่ ใกล้ ไกล ไก่ ไกลจะเป็นเสียงที่หนึ่ง ใกล้จะเป็นเสียงที่สาม ไกล โถ้ย ใกล้ จีใกล้ โอเคนะคะ ไกล ใกล้ ไกล โถ้ย ใกล้ ชิใกล้ โอเค เอาไปลองทบทวนดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ มาตานี